ฝั่งนี้สี่คัน ห้า หกคัน นี่คันหนึ่ง นี่อีกสี่ห้าคันไม่ได้โยน นี่โยนไปอีก 10 กว่าคัน นี่ก่อไฟเผาปลาเล็ก นี่
ขึ้นแต่ตรงกลาง
ก่อไฟหมกปลาเล็ก ปลาใหญ่ไม่ได้ ได้ปลาเล็ก
อุปกรณ์ ไป เสียงเอาตรงนี้แหละ นี่นะ ดึงขึ้นเลย
นี่ หมกนี่เลย เครื่องปรุงพร้อม
มะนาวถ้าบอกแต่ทีแรกผมเอาถุงอยู่บ้านมาแล้ว ลืมไป ยังไม่เอามาตั้งแต่วันงานศพนี่ยังไม่ได้ใช้หมดเลยทุกตู้เลย ยำกันดิ นั่นแหละ
โอ้
คลุกไปเลย มือเล่นแล้ว นั่นแหละ บีบคั้นเหมือนคั้นไอ้ส้มอ่ะ นั่นแหละ คั้นไปเลย ให้ผักมันอ่อน มันจะได้เข้าเครื่อง นั่นแหละ ต้องคั้นแรงๆ
คั้นอยู่นี่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้ เทลงในคั้นทีเดียวนะ
เอา ทำไงก็ได้
ลงติดในหมดแล้วเนี่ย
กวาดกวาดลง
เดี๋ยวมันจับกระเจียวแม่
ปลาทม
ลายเยอะไหมปลาขาว
นี่ไง
นี่ไง
แค่นั้นน่ะ
เออ แล้วดมรู้ได้ไงว่าอยู่นี่ แต่ไม่ช้าง เออว่า ลงไปเอาดิ โอ้ย เปียละจับตัว
เอานั่นแหละไม่ต้องละ ไว้ปืนดิ นั่นได้ ดูดิ
วันนี้หาปลาใหญ่ไม่ได้หาปลาเล็กกินเอา
เดี๋ยวยกหน่อยเอา
สุกนะสุกนะ
ไม่รู้แล้วสุกไม่สุก ก็ต้องกินน่ะ โอ้สุก
ห่อต่อไม่ได้แล้วนะ
สุกสุก
ฮะ
สุกไหม
สุกอยู่
สุกอยู่
สุกอยู่ สุกอยู่
สุก
เดี๋ยวสักตัวดูดิ
จะสุกตัวเจ้าที่
จะที่
เออไปไหว้เลยไปไหว้เลย
อันนี้คือตัว
นี่ไง
เดี๋ยวตัวนึงแล้ว
ตัวอีกตัวนึง
หักมาโอ้สุกแล้ว
อ๋อสุกแล้วสุกแล้ว
สุก ไม่มี
1 2 3 4 5นี่อยู่นี่ อยู่นี่หมดเลย